โอ้โหแซงลายยังแมวหวดไปนะครับอีซ้ายป้ายขี้ โอมพอชนะเอาบอลลงไม่ได้แบบนี้ทำหน้าหลาครับคันมาไม่รู้ว่าจะโทษใครดี มือโกเลี้ยงออกมาครับเล่นออกมาอย่างนี้ จานแจ็คโอ้โหม่วงติดกัน อะไรตำไหลตำดังกันหรือเปล่า บอลชนหน้านะฮะ เป็นไงวันนี้ได้ยิงหรือยัง ไม่เป็นไรนะ ทำไมธรรมการมีพิรุธ
บุหรี่ล่องหนไง
งกเหรอ
โอม
นี่แหละพี่สิงห์ถึงว่าใครก็ได้อย่าให้ มาเล่นงกงกนะครับ
เวลาตัวที่
โอม โอ้ย
ก็ได้จอย
ยังไม่หยุดขำอีกกู